เคยเป็นกันไหมครับว่าเรา Export ข้อมูลจาก Express แล้วเราอยาก sum รหัสนี้ว่ามีค่าจำนวนเท่าไหร่ทั้งหมดต่อเดือนเลย ปกติเราก็จะมานั่งใส่สูตร Excel กันนะครับ อันนี้ไม่ต้องละ เรามาใช้เป็นโปรแกรมดีกว่า ซึ่งในโปรแกรมนี้ก็จะรับเฉพาะไฟล์ CSV นะครับ ที่ออกมาจาก Express นะครับ ว่าเราอยากให้ sum ข้อมูลอะไรบางอย่าง อันนี้สามารถ config ปรับแต่งได้นะครับ นี่เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 อันนี้ผมจะ sum รหัสนี้ เฉพาะค่าที่เป็นติดลบ ก็ให้ sum ค่าที่ติดลบมาอยู่ตรงช่องนี้ที่เป็นของมูลค่า แล้วก็ค่าที่เป็นบวกของมูลค่าก็จะมา sum รวมกันอยู่ตรงนี้ เราสามารถขยายใหญ่ได้ แล้วก็เรียงได้ แล้วก็มีสามารถทำให้เป็นดูเป็น dashboard ได้ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ก็จะประมาณนี้ ก็มาดูไฟล์ที่ 2 เห็นไหม มันก็จะ sum ให้อัตโนมัติตามที่เราอยากได้ข้อมูล ก็จะเรียงได้ว่ารหัสนี้จำนวนนี้เท่าไหร่ ก็มาเปรียบเทียบกันได้ มีตารางอันนี้ให้โชว์ให้ดู ก็จะประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ